เออหวัดดี ผมแพนด้าน้อยจอมพลัง จอมพลังจนเป็นเรื่องจริงๆ ที่ทุกคนเห็นคือผมแค่ดื้อนิดเดียวเองนะ ก็แค่ตกต้นไม้เอง เรื่องมีอยู่ว่า พ่อแม่ชอบห้ามผมเรื่องปีนต้นไม้ แต่ทำไมล่ะ ผมเก่ง ผมจะปีนให้ทุกคนดู เป็นไงล่ะ ก็ปีนได้นี่ไม่เห็นจะยากเลย เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บฮือก็อย่างที่เห็น ผมตกต้นไม้จริงๆ ก็เพราะผมดื้อแค่นิดเดียวกับพ่อแม่ไงอิฮิแต่วันนั้นเจ็บจริงๆนะ ก้นช้ำไปหลายวันเลย เลยจะมาบอกเพื่อนๆว่า เวลาพ่อแม่เตือนอะไรเรา ให้เราเชื่อฟังและทำตามเถอะ แปลว่า พ่อแม่เป็นห่วงเรา กลัวเราจะได้รับอันตราย อย่าดื้อนิดเดียวเหมือนผม